โอเคโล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 ก็ต้องขออนุญาตการตัวเรียกว่าได้เจอเราเจอมาดาวใส่กับทุกคนทุกท่านกันด้วยแล้วกันนะครับผมวันนี้ก็ อยู่กันกับผมเวลาอากูเดย์ซึ่งวันนี้เราจะรับรายการซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็จะไปลงทางด้านของพารากอน เลเวลที่ ยี่สิบห้า นั่นเองนะครับผมนะก็ต้องบอกเลยนะว่าที่มาลงไม่ใช่เฮียแล้วนะจะหาไอ้เทรดรีโลมา สุ่มให้ทางด้านของอีกิสของผมนั่นเองนะครับผมนะอ่ะซึ่งก็เรียกได้ว่าเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปลุยกันต่อในช่วงอ่าด่านที่ ยี่สิบห้า เนี่ยก็ต้องมาอธิบายกันก่อนตรงนี้นะครับว่า อันนี้จะเป็นเทคนิคที่ผมจะมอบให้ก่อนที่จะไปต่อกันนั่นเองก็คือสำหรับใครที่อยากลงนะครับโหมดพารากอนให้ลงง่ายๆสบายๆผมแนะนำไอ้เนี่ย ไอ้เนี่ยนะครับก็คือ เมื่อเราฆ่ามอนนะครับมันก็จะแตกตัวออกมาใช่ไหมผมแนะนำให้เป็นไอ้เหี้ยเนี่ยกับ Legendary อ่ะ ผมแนะนำสองอันเนี้ย ไอ้ไอ้ Storm อันเนี้ย ไอ้ Storm หรืออะไรสักอย่างตรงเนี้ยไม่ต้องนะครับถ้ามีสองอันนี้แนะนำให้เอาสองอันนี้นะครับ ให้เน้นสองอันนี้เป็นหลักนะครับก็คือ Legendary กับอ่า มอนแตกตัวนะครับผมนะแต่ถ้าไม่มีนะครับ ก็เอาเป็นชิลก็ได้นะครับ speed ผมไม่แนะนำนะครับเออถ้าไม่มีให้เรียกจริงๆก็เอาเป็น strong ก็ได้ครับเอาเป็น strong ก็ได้นะครับผมนะอ่าแต่ก็คือมอนแข็งแกร่งขึ้นนั่นแหละแต่ว่าแนะนำว่าไม่ควรที่จะแบบถ้า ไอ ดี ใครไม่ได้โหดนะครับ ก็แนะนำว่าไม่ควรเกินสองนะครับหรือสามนะ ส่วนไอ้สองอันนี้จัดไปเลยครับ มีกดไปเลยนะแต่ถ้าเห็นไอ้เหี้ยเนี่ยกดเอาเอาไอ้เหี้ยเนี่ยเป็นหลักนะครับผมนะโอเคไป เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผมนะไปกับ ชั้นที่ยี่สิบห้าโอเคแล้วนี่เห็นไหมมันจะมีให้เลือกเงี้ยผมแนะนำถ้าเจออย่างเงี้ยให้เอาไอ้เหี้ยนี่เป็นหลักนะครับผมแนะนำเนาะให้เอาอันนี้เป็นหลักนะครับ โอเคกดไปเลยกดเริ่มด่านไปเลยครับ เฮ้ยกดวางวางวางแล้วก็อัพโอเค ไป โอ้ ซึ่งคลิปนี้ไม่รู้ว่าจะได้ลงตรงไหนนะเพราะว่าคลิปที่ผมอัดไว้ก่อนอันนี้คือไม่ได้ตัดลงเลยเพราะว่า ติดขี้เกียจไม่ใช่ที่อะไร <laughs> นะครับผมนะโอเค ไปเลย พยายามวางตัวตังและอัพตังให้มันแบบ ให้ดีให้เร็วที่สุดนะครับผมนะเท่าที่เป็นไปได้เนาะโอเค ซึ่งตอนนี้ก็ ฝนตกพายุเข้านะครับไม่รู้ว่าเสียงฝนจะเข้าไมค์หรือเปล่า ถ้าเข้าก็ขอไปด้วยแล้วกันนะครับผม โอเคพยายามอัพตังค์ให้ดีๆครับผมนะตังค์อย่าให้เหลือครับมีเท่าไหร่อัพตัวตังค์ได้คืออัพไปก่อนเลยเนาะ ช่วงต้องช่วงต้นถุยช่วงต้นๆเนี่ยเราไม่ต้องไปมารีบเคลียร์มอนนะครับคือเราก็จะไปเล่นหน้าอยู่แล้วเนาะ ใช่ก็คือเราจะเล่นกลางๆไม่ก็หลังๆนะครับแล้วแต่ทีมของแต่ละคนเนาะซึ่งผมก็จะเล่นบริเวณตัวนี้นะครับ โอเค เอาไป เพราะว่าบอกเลยมอนค่อนข้างที่จะตึงเอาเรื่องนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะวางทางด้านเบจิต้าก่อนเลย เจ้าชายที่เล่นต้นเกมได้โหดที่สุดนะครับผมนะ โอเค โอเค วางไปเลย แล้วผมก็จะวางตัวนี้ นะครับผม ตัวต่อไปที่ผมจะวางก็จะไปวางทรงตามไปด้วยเลยนะ โอเค วางทรงเสร็จเรียบร้อยนะครับ ผม ก็จะดูระยะ โอเค ผมก็จะวางอีกิท ไปอย่างนี้ ต้นเกมนะผมก็จะเน้นเป็นสแปมตัวละครมากกว่าวางแล้วอัพเกรดเนาะ โอเค ส่วนตัว damage หลักของผมก็จะเป็นอีกิทนี่แหละนะครับผมนะ ซึ่งผมก็จะวาง ให้วงมัน full ตอนที่อัพ full เอ โอ อี เนี่ย ให้มันครอบคลุม นะครับผมนะ โอเค ก็จะวางไปประมาณนี้เนาะ โอเค ซึ่งผมยังเหลือโอบิโตะนะครับผมนะ อีกหนึ่งตัวละครนะที่สามารถวางได้สามตัว ซึ่งผมก็จะเอาวางเป็นตัวกันตัวหลุดนั่นเองนะครับผมนะ ถ้ามีตัวหลุดออกมา ผมก็จะวางโอบิโตะนั่นเองนะครับนะ อย่างเช่นมีตัวหลุดมาอย่างเงี้ยนะครับ ผมก็จะวางโอบิโตะกันอย่างนี้นะครับผมนะ ซึ่งบอกตรงว่า เอฟ พี เอส เนี่ยค่อนข้างที่จะร่วงหนักมากๆเลย เรื่องของจำนวนของมอน แล้วก็เรื่องของ hit damage ที่มันแบบโอ้โห เรียกได้ว่า ไอ้เหี้ยคอมผมมันก็เริ่มตกแล้วนะ เออ ไอ้เหี้ยจริง เราต้องอัปเกรดคอมแล้วหาตังค์กัน ตู้ม โอเค เรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะมาดีเนาะ โอเค หลุดไหมเอ่ย ไม่หลุดหรอก ส่งจินอูยังได้ตีอยู่ ผมจะพยายามรีบอัพทางด้านของอีกิทเนี่ย ขึ้นขั้น full เอ โอ อี ให้ได้เร็วที่สุดนะครับ แล้วผมก็จะอัพทางด้านของซงจินอู ตามมาอีกหนึ่งตัว เพื่อที่จะเล่นเป็น combo กันนะครับเนาะ โอเค หลุดไหมเอ่ย ไม่โอโอเคน่าจะหลุดนะ โอ้หลุด damage เดี๋ยวปะโอ้ยเหี้ยเป็นหมื่นเลย โอเคอัพอีกิทไปก่อนนะครับหลุดไปมันหลุดมาเลยนะเพราะว่ามอนมันไม่ได้วิ่งเร็วนะมอนค่อนข้างที่จะวิ่งช้าเนาะ บอกแล้วครับอย่าไปหาเอาเรียกไอ้ที่แบบมอนมันวิ่งเร็วๆครับกับชิวอ่ะ ผมไม่แนะนำนะชิวกับมอนที่วิ่งเร็วอ่ะอันนี้ไม่แนะนำไอ้สองอย่างเนี่ย นะครับผมนะบางคนมันเล่นไม่ทันเนาะ บางคนเล่นในมือถืออะไรเงี้ยก็ไม่แนะนำนะครับโอเคผมจะวางโอบิโตะเพิ่มไปอีกหนึ่งตัว อ่าจะวางตัวไหนดีเอาตรงนี้ดีกว่า แล้วก็วางกันหลังอีกหนึ่งตัว วางประมาณตรงนี้โอเค เรียบร้อยแล้วเราก็จะมาโฟกัสหน้านะครับอีกิทเนี่ยผมจะอัพขั้น หมื่นสี่พัน ด้วยนะครับเพราะว่า damage ที่ได้มาค่อนข้างที่จะคุ้มนะเห็นปะความก้าวกระโดดของ damage ก็อัพไปเลย เรียบร้อยครับแล้วผมก็จะมาอัพต่อแล้วนะทางหน้าของอีกิทนะครับผมก็จะปล่อยไปเลย ที่เหลือผมก็จะมาลงที่ทรงจินอูแล้วนะครับผมนะด้านหลังไหวไหมแล้วก็มาเช็คนิดนึงครับโอเค ไหวเนาะ damage โอบิโตะผม สองพัน ตุ้ม โอเคเรียบร้อยครับด้านหลังเคลียร์ต่อไปหลังจากนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับก็จะเหลือลุ้นแค่เรื่องของบอสแล้วเนาะ โอเคอีกิทไม่อัพแล้วนะครับผมจะทางด้านทรงจินอูเผื่อไปอัพตัวอะไรเนี่ยโอเคทรงจินอู เอามาเลยครับผม ยืนไกลๆดีกว่าเหี้ยแหลกนะครับยืนไกลๆแล้วแหลก จึ๊บโอเค โอเค เข้าสู่ wave ที่ สิบสี่ เรียบร้อย ไม่รู้ว่าจะอัพทรงจินอูขึ้นได้หรือเปล่า น่าจะได้นะครับ แต่ว่าต้องขายตัวตังแล้วก็ตัวละครบางตัวด้วยนะ เพราะว่าเราค่อนข้างที่เสียตังค์เยอะกับการวางสแปมตัวละครแล้วก็อัปเกรดตัวละครเพื่อที่จะกันไม่ให้มอนเข้าบ้านเรา นะครับผมนะ เพราะฉะนั้น ใครที่ไม่มีทางด้านของตัวฟาร์มตังแบบ buff buff ฟาร์มตังอะ speed buff ฟาร์มตังอะค่อนข้างที่จะเล่นยากอยู่นะผมว่านะเออใช่ยกเว้นมันจะมีไอ้พวกดวงดีแบบมีอะไร โมนาดอะไร นะครับผมนะไอ้เหี้ยน้อยใจว่ะไอ้เหี้ยไม่เคยได้เหมือนชาวบ้านจะช่างเขาโอเคแล้วเราก็ขายตัวเลยครับผมก็จะขายทางด้านของตัวตังเนาะ ก็จะขายเดี๋ยวมาเลยโอเคตัว โอเคเรียบร้อยครับอัพทรงจินอูได้เรียบร้อยครับ combo ผมเสร็จเรียบร้อยเนาะก็จะอัพอีกิสขั้นที่สิบนะครับ แล้วก็ทรงจินอูเรียบร้อยครับผมผมจะยังไม่กดทางด้านของทรงจินอูเนาะโอเคขออนุญาตปรับเป็น strong ไว้ก่อนเลย ทรงจินอูผมจะยังไม่กดทางด้านของ skill นะครับเพราะว่า มอนอะชิลอยู่แล้วนะครับอีกิของผมเนี่ยตี full เอ โอ อี นะครับปาดตุ้ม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 เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมจะรอให้บอสมาและให้มันรีด damage ทีเดียวให้มันจบเลยนะครับผมนะอ่ะ มันหลุดก็ปล่อยไปครับเพราะว่าผมมีตัวกันหลังอยู่แล้วเนาะ อันนี้ไม่ได้ซีเรียสเลย ตังผมเดี๋ยวผมก็อ่ะลงที่ทางด้านของ โอเคอีกิชหน่อยแล้วกันนะครับ โอเค ทำไมผมถึงเล่นอีกิชเป็นตัว damage หลักนะครับเนื่องด้วยว่าเป็นตัวที่โอเคบวก damage สี่เปอร์เซ็นต์อ่า เมื่อตีบอสอ่ะนะครับผมนะแล้วก็บวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เอ่อบวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ damage แล้วก็ลด สิบเปอร์เซ็นต์ อ่า speed นะครับแล้วก็ไม่โดน stun อันนี้คือตอนอีโวเนาะแล้วก็อันนี้ก็จะเอาไว้เล่น combo เกี่ยว กับซงจินอูนะครับก็คือเมื่อมีทหารเงาของซงจินอูอยู่ใน วงนะครับก็คือมันจะตีแรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ระยะบวกอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับโอเค แล้วก็อยู่ได้ทั้งหมด เก้าสิบ วินั่นเองสำหรับ buff ของมันนั่นเองเนาะโอเคตอนนี้เรียบร้อยแล้วนะครับผมกดไปเลยนะครับเพราะว่ายังไงมันก็ต้องรอให้แบบวิ่งเข้าอันนี้อยู่ดี ไม่รู้นะครับว่าบอจะตายก่อนหรือเปล่าเนาะ อันนี้เรียกได้ว่าชิลครับไม่มีเหี้ยอะไรเลยนะชิล บอกตรงชิลเราต้องเรียกบางไม่ถูกครับบางคนแบบมันเรียกไม่ถูกอะเออ ใช่ผมแนะนำเนี่ยไอ้สองอันเนี้ยไอ้ regen กับไอ้เนี้ย ไอ้ regen มันไม่ได้รีโหดจนน่ากลัวครับไอ้เนี่ยไอ้น่ากลัวก็คือ storm กับวิ่งวิ่งเร็วแล้วก็ชิลครับบอกตรงเป็นอะไรที่น่าปวดหัวมาก โอเคเรียบร้อยแล้วเนาะทหารเงาเข้าสู่ระยะของอีกิสเรียบร้อย damage บวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ระยะบวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ เรียบร้อยครับผมเคลียร์ภารกิจแล้วก็ได้เพชรมาเป็นอันที่เรียบร้อย เฮ้ยมันมีเลเวลยี่สิบหกด้วยครับไม่ไม่ไม่พอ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 แล้วพอแล้วไม่เอาแล้วนะครับผมทำเพื่อที่จะไปเอา ของรางวัลนะครับผมนะ มาแล้ว จะสังเกตเลยนะว่าอันที่ผมยังไม่ได้เล่นนะเนาะเพราะว่าผมไม่ค่อยได้เล่นนะครับช่วงนี้เนาะ เออไม่ค่อยได้เล่น มันไม่มีอะไรให้รู้สึกแบบต้องกระตือรือร้นในการเล่นขนาดนั้นนะเพราะว่าเกมก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะอัปเดตเนาะ โอเคกับรับของมาเลยได้มาเป็นทางด้านของท่าเต้น gem เก้าร้อยแล้วก็ทางด้านของเทรดดีโลอีกสิบแปดอันนะครับผมนะ ซึ่งโอเคเดี๋ยวขออนุญาตไปส่ง ความเกียร์กันกับเบจิต้าก่อนเลยแล้วกันนะครับ อืมโดนการันตีไหมเนี่ย โอเคพอได้แค่นี้แหละ ไอ้อีกสักสองที จะมาไหม อ่าโอเคไม่มาปัญญาอ่อน โอเคมา อีกิสนะครับผมนะ buff ที่ต้องการนะครับผมนะอะไรก็ได้นะครับขอแค่เป็น buff รุ้งผมไม่หวังสูงเป็นโมนาดหรอกแต่ถ้าโมนาดได้ก็ดีนะครับผมนะครั้งที่หนึ่งไปเรียบร้อยครั้งที่สอง สาม สี่ ห้า หก จบที่สมุดนะเจ็ดแล้วก็แปดแล้วก็เก้า สิบ ไอ้ยังไม่หนักใจว่ะทุกคนไอ้เหี้ยเอายังไงดี speed ลด speed ก็โอเคแต่ถ้าพอให้ผมเลือกผมเลือกเอาเป็นบวกระยะดีกว่า เออไอ้ยามาจริงๆด้วยโอเคเอาเป็นว่าอีกห้า reroll เดี๋ยวเอาไว้เก็บไปปั้นตัวละครตัวอื่นดีกว่าเนาะโอเคเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับไม่มีอะไรแล้วนะ ก็รอเกมอัปเดตครับตอนนี้ก็ถ้าใครจะเอาให้สุดตอนนี้ก็น่าจะมีแค่ ฟาร์ม gem นะครับแล้วก็หาตัวทางด้านของอารุคาดนั่นเองนะครับผมนะซึ่งผมก็ไม่หวังอย่างนั้นหรอกขี้เกียจนะครับผมนะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ ไปแล้วครับสวัสดีครับผม